สวัสดีครับ เรื่องความกลัวการถูกปฏิเสธเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะรู้สึกกันนะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบเจอได้บ่อยๆ ในชีวิตเลยนะคะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกวิธีรับมือกับความรู้สึกนี้กัน โดยอิงจากบทสรุปของหนังสือคัมภีร์หน้าหนา หรือ RejectionProof ของคุณเจียเจียงนะครับ
ค่ะ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก
เราจะมาดูกันว่าไอ้การสร้าง เขาเรียกว่าความหน้าหนาหรือภูมิคุ้มกันต่อคำปฏิเสธเนี่ยมันทำยังไงกันแน่ ผ่านประสบการณ์จริงของผู้เขียนเลย
คือประเด็นที่สำคัญมากอย่างหนึ่งนะคะ ที่หนังสือชี้ให้เห็นก็คือ บ่อยครั้งเนี่ยตัวความกลัวเองนี่แหละค่ะ ที่มันเป็นอุปสรรคใหญ่กว่าการโดนปฏิเสธจริงๆซะอีก
อ๋อจริงด้วยครับ
เหมือนของผู้เขียนเองเลยค่ะ ที่เขาเล่าว่าเคยพลาดโอกาสทางธุรกิจไปเลย ทั้งๆที่มีไอเดียดีมากนะ แค่เพราะว่าไม่กล้าพอที่จะเสี่ยงเจอคำว่าไม่อะค่ะ
โห น่าคิดเลยครับ งั้น โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดเปลี่ยนสำคัญของคุณเจียเจียงก็คือ การทดลองที่เขาเรียกมันว่า100วันแห่งการถูกปฏิเสธ
อืม ชื่อการทดลองก็บอกเลยนะคะ
ใช่ครับ คือเขาตั้งใจเลยนะว่าจะออกไปเจอคนแปลกหน้า แล้วก็ขออะไรแปลกๆ ที่คิดว่ายังไงก็ต้องโดนปฏิเสธอะครับ เพื่อฝึกใจให้ชินไปเลย
ค่ะค่ะ เป็นการเอาตัวเองไปเจอสถานการณ์นั้นตรงๆเลย
มีตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่าทั้งแปลกทั้งน่าทึ่งมาก คือตอนที่เขาเดินไปร้าน Krispy Kreme แล้วขอให้พนักงานทำโดนัทรูปห่วงโอลิมปิกให้
โห อันนี้เคยได้ยินค่ะ แบบว่าฟังดูเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าพนักงานทำให้จริง ๆ ครับ แค่นึกภาพตามว่าจะเดินไปขออะไรแบบนี้ก็ท้าทายมากๆแล้ว
ค่ะ ซึ่งการทดลองแบบนี้นะคะ มันได้ผลในทางจิตวิทยาค่ะ หลักๆเลยคือ 1. มันช่วยลดความอ่อนไหวหรือ desensitization ต่อการปฏิเสธ
ลดความอ่อนไหว
ใช่ค่ะ เหมือนเราค่อยๆชินไปเอง พอเจอซ้ำๆ ความรู้สึกตกใจหรือเสียใจมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วอย่างที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคำปฏิเสธไปเลยค่ะ
เปลี่ยนมุมมองยังไงครับ
ก็นำไปสู่บทเรียนสำคัญข้อแรกที่เขาเจอเลยค่ะ คือการปฏิเสธเป็นเพียงความคิดเห็น หรือบางทีก็เป็นแค่สถานการณ์ของคนคนนั้นณเวลานั้น
อ๋อ
มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินคุณค่าของเราเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันสะท้อนมุมมองหรือข้อจำกัดของเขามากกว่าที่จะบอกว่าเราไม่ดีพอค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือต้องแยกให้ออกระหว่างตัวเรากับผลลัพธ์ หรือคำพูดของคนอื่น แล้วในหนังสือยังบอกอีกว่าท่าทีตอนที่เราเข้าไปขอก็สำคัญมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การที่เราเข้าไปแบบดูมั่นใจ สงบ มีเหตุผล มันส่งผลดีกว่าการเข้าไปแบบดูกลัวๆหรือดูน่าสงสารเยอะเลยค่ะ
แล้วมีอีกประเด็นที่ผมว่าแบบน่าสนใจมากคือ เขาแนะนำว่าพอโดนปฏิเสธแล้วเนี่ย แทนที่จะเดินออกมาเลย ลองถามกลับไปว่าทำไม
อืมอืมอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดีค่ะ
แต่ตรงเนี้ยแหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ การถามทำไมนี่มันก็ต้องมีศิลปะนิดนึงไหมครับ ต้องดูจังหวะน้ำเสียงด้วยเนอะไม่งั้นอาจจะดูกลายเป็นเซาซีไป
ถูกต้องเลยค่ะ การถามทำไมนี่ต้องถามด้วยความอยากเข้าใจจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่ไปจับผิดหรือโต้เถียง
ครับครับ
ถ้าถามอย่างสุภาพเนี่ยมันอาจจะเปิดโอกาสให้เราเข้าใจเหตุผลเขามากขึ้น ซึ่งบางทีอาจจะเจอทางออกอื่นที่เรานึกไม่ถึงก็ได้นะคะ
อ๋อ ครับ
มันก็เชื่อมโยงกับอีกกลยุทธ์หนึ่งที่เขาเรียกว่าถอยแต่อย่าหนีอะค่ะ
ถอยแต่อย่าหนียังไงครับ
ก็คือถ้าคำขอแรกของเรามันดูใหญ่ไป หรือมันไม่สะดวกสำหรับเขาจริง ๆ เขาปฏิเสธมาเนี่ย แทนที่เราจะยอมแพ้แล้วเดินหนีไปเลย ลองถอยมานิดนึง ลองเปลี่ยนไปขออะไรที่มันเล็กลง หรือเป็นไปได้มากขึ้นแทน
อ๋อ เหมือนปรับข้อเสนอ
ใช่ค่ะ เป็นการปรับตัวหาทางเลือกอื่น มันช่วยเพิ่มโอกาสให้ได้รับการตอบรับมากขึ้นด้วย แล้วก็ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น มันคือการไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ แต่พยายามหาหนทางใหม่ ๆ นั่นเองค่ะ
ฟังดูดีเลยครับ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายสำหรับคุณเจียเจียงเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากการทดลองนี้ ก็น่าทึ่งมากนะครับ คือไม่ใช่แค่ว่าเขาเอาชนะความกลัวไปได้เฉยๆ แต่เขายังบอกว่ามันส่งผลบวกมากๆ กับทั้งธุรกิจ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย ตั้งแต่ครอบครัวไปจนถึงคนที่ไม่รู้จักเลย
โอ้โห ครอบคลุมเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนที่เขาพูดไว้ประมาณว่า พอเราไม่กลัวการปฏิเสธแล้ว สิ่งมหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นได้อะไรทำนองนั้นครับ
ถ้าให้ลองสรุปเป็นแบบกลยุทธ์สั้นๆ ที่พอจะเอาไปปรับใช้ได้จากเรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะมีอย่างเช่น 1 คือเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ก่อนที่เราพอจะกล้าลองเสี่ยงดู
ครับ เริ่มเล็ก
2 คือรู้เป้าหมายตัวเองชัดเจนว่าเราต้องการอะไร 3 คืออาจจะต้องดูจังหวะเวลาหรือดูคนที่เราจะไปขอด้วยนิดหนึ่ง
ครับผม
4 คือถ้าเป็นไปได้ก็ให้เหตุผลที่ดีประกอบคำขอของเรา แล้วก็ข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ เรียนรู้ที่จะยอมรับคำ